สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศีต่อไปค่ะ ราศีพฤษภธาตุดินนะคะ เรื่องราวของความรักค่ะ เนื้อคู่ค่ะ ข้ามภพข้ามชาติมาเจอกันหรือยังนะคะ หรือว่ายังไม่เกิด หรือว่าเกิดแล้วก็มีเหตุให้ได้พบกับ ปัจจุบันกรรมนะคะ เรื่องราวของข้ามภพข้ามชาติค่ะ ราศีพฤษภ ธาตุดินค่ะ คำว่าเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผ มันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา เสียงดีค่ะ พฤษภธาตุดินค่ะ เอ้ยนะ มีพลังค่ะ พลังการเงิน การจับจ่ายใช้สอย ความรู้ดี การศึกษาดี ฐานะดีนะคะ ก็ มีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินนะคะ การเงินค่ะ อืม การเงิน การลงทุน สิ่งที่ได้มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ค่ะ จากครอบครัว การเงินค่ะ ก็มีเหตุให้เปลี่ยนแปลง หาลาภผลเพิ่ม ก็เริ่มขัดแย้งแล้วค่ะ ความประมาทคือหนทางของความตายนะ ความตายนี่ก็คือสุขเศร้า สุขเศร้า เหงารักก็คือต้องได้เจอค่ะนะ ความประมาทค่ะ เพื่อนค่ะ คู่ด้วยค่ะ เพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติคู่ ความรักค่ะ มาเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ตนเองมีค่ะ ขัดแย้งค่ะ ชอบแข่งขันค่ะ เกิดการชิงดีชิงเด่นนะคะ ที่ตนเองก่อนนะ ไม่ใช่ที่ใครค่ะ กลุ่มก้อนเพื่อนร่วมงาน ทำในสิ่งเดียวกัน เมื่อเกิดการแข่งขันแล้วอย่ากระนั้นเลย จัดกลุ่มก้อนธุรกิจของตนเองดีกว่านะคะ ก็เดินทางค่ะ การเดินทางการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงค่ะ สิ่งที่ได้มาได้ลาภค่ะ คู่ค่ะ นำพาให้ได้พบกับความสมหวังนะคะ ผิดหวังบ้าง สมหวังบ้าง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อันนี้ได้พบกับคู่คนต่างถิ่นค่ะ สิ่งที่ได้มาความรักตนเองนะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับ ลาภผล คนไกลค่ะ คนเงียบค่ะ ตนเองอ่ะมาพบกันตามวันเวลาค่ะเวลาการเวลามาบอกให้รู้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปค่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป มาพบแล้ว ก็ เกิดการเปลี่ยนแปลงการเงินความมั่นคงการลงทุน ได้ลาภผล สนับสนุนได้พบคู่แล้ว คู่ดวงพ่อไม้แม่ไม้นะพบแล้ว ก็มีเหตุให้หวั่นไหวค่ะ นะแล้วเพื่อนเก่าคนหนึ่งนั้นเป็นไง ก็เงียบนะคะไม่ไม่พูดไม่จาค่ะ คนเล่นลับลี้ลับ ราชินีพระจันทร์เนี่ยเพื่อนเก่าค่ะ แวดวงสังคม ตนเองก็ได้ลาภจากบุญบารมีเก่านะ ที่ได้มาก็ งานแพทย์หมอพยาบาล งานสตรีนารีอุปถัมภ์งานความสวยความงาม งานยินดีรับใช้ช่วยเหลือคนอื่นการเดินทางกับคู่ ก็ได้ลาภผลนั้น ในแวดวงสังคมเพื่อนฝูงได้ลาภมา เดินทางกับคู่ค่ะ พบแล้วมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้แก่กันก็ได้รับการอุปถัมภ์ค่ะ นะได้แต่งงานค่ะ ดวงพ่อไม้แม่ไม้นะคะ ได้ลาภผลเกิดขึ้น ในวันนี้เราเจอกันแล้วก็ได้บริหารการงานต่อไปค่ะ พบรักก็จากพบแล้วก็พัดพรากไม่ว่าจากเป็นหรือจากตายนะคะทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป การงานก็ได้บริหารแสวงหาความมั่นคงให้กับชีวิตก็ได้เจอท่านพี่นะคะ อังคารครูท่านทักนะคะ มีเกณฑ์เจ้าต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นค่ะข้าราชการทำงานใหญ่โตค่ะลาภผลเนี่ย อังคารทับลัคนาได้พบกับคู่นะคะ คู่ที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วค่ะการงานการเงินการปกครองนี่เขาสำเร็จ ตนเองก็มีเกณฑ์ได้มีคู่ที่มีวัยมากกว่านะมีบุญเก่านะคะมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้แก่กันก็ได้รับการสนับสนุนมีปัญหาอะไรเข้าหาท่านพี่ช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาได้อังคารทับลัคนานะคะ ปัจจุบันกรรมค่ะ กรรมะ พบคู่คนไกลค่ะคู่นี้นำลาภผลมาให้ค่ะ ลาภผล ก็มีสัตว์เลี้ยงแสนรักร่วมกันค่ะ เหรียญก็มีสองด้านมีข้างขึ้นก็มีข้างแรมนะหนึ่งนั้นเก็บเอาไว้ ลับเร้นลับนะคะห่างไกลไปแล้วค่ะหนึ่งนั้นก็ชัดเจนค่ะ มีความมั่นคง เขามาสนับสนุนเป็นกองเชียร์ค่ะ ก็ลงตัวกับการงาน งานที่ ลงตัวแล้วค่ะแวดล้อม ด้วย การงานอาชีพนะคะ หุ้นส่วนฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้ามนะ คอยสนับสนุนเป็นกองเชียร์นะคะ ลงตัวแล้วกับการงานค่ะแสวงหาความก้าวหน้าวัตถุนิยมสิ่งของอะไรได้ พบกับความมั่งคั่ง นะคะ บริหารต่อไปค่ะ ด้วยความเข้มแข็งอังคารทับลัคนาการงานอาชีพทุกโฉลกโชคเฉลาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองค่ะนะบุญบารมีเก่าค่ะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ สิ่งที่แลกเปลี่ยนไปก็ ช่วยเหลือ คนอื่นต่อไปนะคะงานช่วยเหลือผู้คนค่ะการเวลามาบอกให้รู้ว่ามีอะไรนำติดตัวไปได้ค่ะนอกจาก ได้มาแล้วก็แบ่งปันออกไปค่ะ ในวันนี้เฮาเจอกันแล้วยังบอกแล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยัง คือบ่สมใจ อยู่ที่ กรรมปัจจุบันกรรมนะคะการลงมือทำค่ะ ไม่ใช่อะไรค่ะ ตามติดกันมาค่ะ เพื่อ มาสนับสนุนให้ชีวิตได้พบกับความสำเร็จจากการแข่งขันค่ะ คนรักเก่าค่ะ นี่ คนรักเก่านะคู่เมื่อจอมราชันปรากฏเคียงข้างกับอัศวินนักรบ คู่ค่ะมีเกณฑ์มันคนได้ดีนอกถิ่นเกิดนะคะหาลาภผลเพื่อนเก่าค่ะ ในแวดวงสังคมเขานี่ก็เป็นคนเก่งนะคะ ในรอบสิบสองปีต่อมานะ ล้มลุกคลุกคลานมาได้ดีนอกถิ่นเกิดมีเกณฑ์เป็นคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเลือดลมขยันค่ะร่างกายหุ่นพละกำลังเหลือเฟือ นะ อันนี้ก็ยังโสดอยู่นะคะยังขึ้นคานไม่ลงจากคานค่ะ เป็นคนเก่งอยู่ลำพังโสดสันโดษก็ได้นะ เป็นผู้ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาหนักเหน็ดเหนื่อยยากค่ะ คน ดุมุทะลุดุดันนะขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายได้ดีนอกถิ่นเกิดนะคะ ควรอยู่ให้ห่างไกลเขานะ จงห่างไกลคนดุนะคะ คนนี้เขา เก็บตัวนะคะ ข่าวทางไกลที่ล่าช้านะขาดการติดต่อค่ะบล็อกตนเองจากโลกภายนอก พบคู่แล้วก็ คู่หุ้นส่วนคู่ค้าการงานลงตัวนะได้ทำงานสิ่งเดียวกันนะงานรับราชการ งานนี้ทำมายาวนานแล้วอันนี้พบใครก็ไม่ถูกใจค่ะคนขี้หงุดหงิดค่ะ ทะเลาะกับตนเองค่ะ การงานลงตัวงานรับราชการมีคนไม่ดีประสงค์ร้ายยังไม่เท่าตนเองนะเข้าไปเดินป้วนเปี้ยนเคียงข้างกับ อันธพาลนะคะเขาก็ว่าตนเองไม่ใช่เป็นบัณฑิตนะ พาลพาไปหาผิดค่ะ ขยายผลออกไปทั้งที่การงานก็มั่นคงลงตัวแล้วนะ นะ เกี่ยวข้องกับ คู่แล้วค่ะได้คู่ที่ตามติดมาจากอดีตชาตินะไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ นะ มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้แก่เขานะคะกงล้อกงเกวียนหมุนมาแล้วค่ะ ได้แต่งงานเสาร์นเรือนเสา เล็งไปที่ เพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติได้ลาภผลจากคู่ แต่หนึ่งที่หมายปองนั้นห่างไกลตัวเองขี้หงุดหงิดค่ะใจร้อนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หนึ่งนั้นที่เข้ามาใกล้ชิดเพราะว่ามี สิ่งแลกเปลี่ยนให้นะคะคือบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินนะคะ มีโลกใบใหม่ร่วมกันกับ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องมีผลประโยชน์ให้กับเขาค่ะ แต่งงานแล้วค่ะเสาร์นเรือนเสา แต่งงานมีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นมี รถหลักทรัพย์บ้านที่ดินที่เข้มแข็งให้กับเขาค่ะ ในรอบสามสิบปีต่อมา ได้พบ กับ คู่ นะ มีโลกใบใหม่แล้วค่ะ แต่โลกใบเก่าก็ยังคง ดูมุทะลุนะคะอยากได้อะไรแล้วต้องได้ แต่ที่ อยู่ใกล้ชิดไว้ก่อนนี่ก็เพราะว่ามี ความ มั่นคงให้แก่ชีวิตเขาค่ะได้ลาภจากคู่ค่ะ ในวันนี้เฮาเจอกันแล้ว ยังบอกแคล้วจำต้องจากลา เป็นทางไกลค่ะ ข้าราชการ การบริหารลุยเองค่ะ ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรค อย่างน้อยก็ควรชนะใจตนเองนะคะไม่ควรทำร้ายตนเองด้วยความหงุดหงิดนะคะใจร้อนค่ะ บุคลิกท่าทางเป็นนักเลงนะคะ คนรักใหม่ค่ะ คนรักใหม่นี้ก็เป็นคนช่างฝันนะคะ ขยันหารักนะช่างฝัน เอ้ก็สำเร็จค่ะ จะกัดไม่ปล่อยเลยค่ะงานนี้ได้พบกับการงานที่มีพลัง ทำต่อไปมีความรักในฝัน ช่วยมากระตุ้นให้ได้ทำงาน ด้วยพลังต่อไปค่ะ มีการเงินหมุนได้ลุ้น ถ้า จะหยิบยืมเงินใครนี่นะถ้าตนเองมีเงินก็ให้คู่คนรักได้ใช้ฉอยได้ใช้สอยนะ จับจ่ายใช้สอยค่ะอ่ะก็มีบุตรมาหนึ่งร่วมกันค่ะ คนรักใหม่ค่ะฝันเป็นจริงค่ะ คนขยันลงมือทำอ่ะ เร็วค่ะแต่งงานค่ะทั้งคนรักเก่าคนรักใหม่ อันนี้เสาในเรือนเสาในรอบสามสิบปีต่อมาอันนี้แต่งงานมาแล้วค่ะพบคู่การเงินติดขัดหมุนไปแล้วไม่หมุนกลับแต่มีบุตรมาหนึ่งเรือพ่วงค่ะ เสาในเรือนเสานะคะแต่งงานใช้กรรมมาแล้วค่ะ โลกใบใหม่ได้สร้างขึ้น เล็งไปที่มีสัตว์เลี้ยงแสนรักไว้ด้วยลาภผลที่ได้ได้คู่มา แต่งงานใหม่อีกครั้งเออก็คือ ชาว พฤษภนั่นเอง คงล้อ โลกใหม่ๆมาถึงคู่ของเขานี่ก็ถูกใจมากมีจริตยั่วยวนนะหลงไหลให้ลุ่มหลงนะ การงานอาชีพก็ มี ถ้าจะเสียเปรียบ หรือเอาเปรียบก็มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้นะคะ มีบุตรบหนึ่งอ่ะราหูครูท่านทักคนไกลค่ะคนที่ ผ่านการมีคู่มาแล้วค่ะ ผิดหวังสมหวังบ้างเดี๋ยวมันก็ผ่านไปหมุนมาใหม่ก็ได้พบ เออพบกับชาว พฤษภมีเสน่ห์ยั่วยวนน่าหลงไหลให้ลุ่มหลงตกหลุมรักงอหัวไม่ขึ้นเลยได้พบคู่ที่ถูกใจมาก หมุนไปค่ะ ได้พบคู่ที่ มีเสน่ห์ค่ะ ตกหลุมรัก ลุ่มหลงเลยค่ะ แต่งงาน สนับสนุนการงานอาชีพ ให้กับคู่นะคะ ชอบคนสวยคน มีเสน่ห์แพรวๆนะคะช่ำชอง พบแล้วเออ ถูกใจมากนะ มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นท่านพี่ค่ะ อันนี้ว่านักเลงและนี่ตัวจริงค่ะอันนี้เรียกพี่เลยค่ะนะท่านพี่เมื่ออัศวินนักรบปรากฏเคียงข้างกับจอมราชันอันนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเฉลียวฉลาดช่ำชองกับการงานอาชีพนะคะอ่านะ มีเหลี่ยมแพรวๆทำการงานการค้าค่ะอังคารทับลัคนาชาวพฤษภถูกโฉลกโชคเฉลาอังคารทับลัคนาราชาโชคไม่ต้องซื้อไม่ต้องหามาเองมาเป็นคู่เลยค่ะแต่คู่ที่ชาว พฤษภเลือกนะก็คือกรรมปัจจุบันกรรมก็เลือกคนทางไกลคู่ที่มากระตุ้นสนับสนุนก็เลือกคู่ที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้มีเรือพ่วงมาหนึ่งลำค่ะนะ มีเสน่ห์ค่ะ ความชำนาญช่ำชองนะ ได้ทำการค้าที่ ลี้ลับเร้นลับนะกับมวลชนผู้คน ไปพบกับผู้ เก่งนะคะอืม เป็นหัวหน้างานค่ะ แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตนะ อันนี้คนที่เขาคิดฝันอะไรเขาลงมือทำสำเร็จทั้งการงานและความรักคู่นะคะ เนื้อคู่ค่ะ พบเนื้อคู่ทางนี้ก็พบเนื้อคู่ แต่ทางนี้เขา เออนะสดใสในแวดวงสังคมนะแต่ทางนี้ ห่างไกลค่ะมองไม่เห็นตัวค่ะ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสังย้อนหักคนหู สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจคนเดิม ไปพบคู่ ปัจจุบันกรรมที่เลือกแล้วค่ะ คู่ข้ามภพข้ามชาตินะ มาเป็นคู่แต่เลือกหนึ่งนั้นก็คือคนที่ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนะมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้ค่ะ ด้วย บุญเก่าค่ะ อันนี้ความประมาทคือหนทางของความตายก็คือทุกโศกเศร้าเหงารักนะคะเมื่อประมาทก็ได้เรียนรู้นะคะว่าความไม่แน่นอนคือความไม่แน่นอนของชีวิตการเงินค่ะ อ่า อันนี้ก็แปดถ้วยนะคะเมื่อสถานการณ์การเงินไม่แน่นอนก็ เหมาะกับคู่ที่ อยู่หนทางไกลเนี่ยเขาผ่านความผิดหวังมา เราก็ผิดหวังถ้ามาเจอเจอเขาแล้วเราก็ขยายพ้นออกไปก็มีบุตรมาหนึ่งนะคะ บุตรหลานบริวารน่ารักอ่าก็ได้ ร่วมลงทุนธุรกิจเล็กๆที่มั่นคงบริหารด้วยรักค่ะ อ่าอันนี้ก็แปดถ้วยก็ได้พบกับดวงของพ่อไม้แม่ไม้ ตนเองก็จะชู้มีรักมาเลือกมีเข้ามาแทรกถ้าเลือกได้ก็เลือก คนทางไกลที่ผิดหวังความรักมาก็ได้นำพลัง เป็นคนสวยคนหล่อคนงามนะการแต่งตัวสวยหล่อในทำงานศิลปะมีพลังที่จะทำให้มั่นคงต่อไปค่ะ มีเสน่ห์ค่ะเสน่ห์นี้ในการงานนี้ได้ลงทุนทำแล้วอ่ะก็สบายแล้วสี่ดาบนะคะ ดูผู้คนรายล้อมต่อไปเกิดความมั่นคงของพลังงานที่ทำด้วย การ ชำนาญนะคะ The world the world the world เสาในเรือนเสาในรอบ สามสิบ ปีต่อมานะคะ ได้แต่งงานค่ะเป้าหมายไปยาวๆ โครงการสำเร็จนะแม้จะไม่ ถูกใจบ้างนะมีทั้งดีและร้ายปะปนกันไปอ่ะไอ้ดีมีเสียในเสียก็มีดีเสาในเรือนเสา the world เล็งไปที่สัตว์เลี้ยงแสนรักเพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติการงานการสังคมนะคะ ตนเองก็ได้มาจากบุญเก่านะคะได้ลาภจากบุญเก่าก็ได้พบกับคู่ สนับสนุนกระตุ้นเป็นกองเชียร์นะคะโลกใบใหม่ โลกสองใบไม่เอาเอาโลกใบใหม่ใบเดียวค่ะเมื่อเราพอใจก็พอเพียงความสุขสงบก็มาเยือนค่ะได้ เดินทางหลายรอบโลกก็รู้รอบตัวความสุขสันติสุขมาเยือนเมื่อเราพอใจเราก็หยุดและพอเพียงค่ะ นะกับสิ่งที่มีและสิ่งที่ได้ค่ะหยุดแล้วค่ะดูผู้คนรายล้อมต่อไป อ่ะของแถม แถม ท้าย ใต้สำรับ อ่ะ บริหารการงานต่อไปที่มั่นคงสำเร็จแล้วฉลองความสำเร็จแล้วนะคะ คนรักเก่าอ่ะก็มุฟออนไปข้างหน้าแล้วค่ะคนต่างถิ่นได้ดีนอกถิ่นเกิด คนรักใหม่ค่ะอังคารราหูครูท่านทักค่ะได้รับการอุปถัมภ์ส่งเสริมพบคู่ก็ แต่งงานอีกครั้งนะแต่งงานเถิดเจ้าถ้าเจ้าถ้าเจ้าได้พบคนในฝันนะพบแล้วเอ๊ะก็ได้เป็นคุณหญิงคุณนายไฮโซอยู่ในแวดวงสังคมชั้นสูงนะมีครบทุกประการแล้วค่ะการเงินดีมากเป็นมหาเศรษฐีมีพลังหาการเงิน ด้วย ความมั่นคง อ่า อ่าราชินีถือถ้วยนะคะอย่าหวั่นไหวมากนะคะ เป็นสีที่ทนได้เพราะบ้านพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนได้พบกับคู่แล้วค่ะในรอบสามสิบปีต่อมาความสุขสงบมาเยือนนะคะ เล็งไปที่ บุญบารมีเก่านะคะไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ ในวันนี้เราเจอกันแล้ว ได้รับ การอุปถัมภ์แลกเปลี่ยนกันและกันค่ะ Communication เชื่อมโยงเชื่อมโยงเครือข่ายถึงกันนะคะส่งเพลงลอยลงไปถึงกันและกันค่ะ Friendship set on fire forget me not อย่าลืมฉันค่ะ Guidance มีแสงสว่างมีตะเกียงนำทางสดใสมีไม้เท้าค้ำยันไม่ให้ล้มนะคะมีความหวังกำลังใจเริ่มที่ตนเองแล้วก็แบ่งปันกำลังใจให้กับญาติมิตรด้วยแสงสว่างที่สดใสค่ะนะได้มีโลกใหม่ๆที่สดใส ด้วยมือเรานะคะนะ มือเราจริงด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โชคดีค่ะ